สวัสดีค่ะ ช่องจีรนาทาโร่นะคะ เรามาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าผู้คนนะคะเขามีความ เกรงกลัวอะไรในตัวคุณนะคะ คุณมีพลังงานใดที่ทำให้ผู้คนเขาแบบรู้สึกว่าอุ๊ยพลังงานคุณน่ะน่าเกรงกลัวนะเออเขาเกรงกลัวอะไรในตัวคุณนะคะ มาดูไพ่ยิปซีไปพร้อมกันนะคะ ขอให้เออ ผู้คนที่มีพลังงานที่ตรงนะคะ มารับฟังรับชมนะคะ ตัวคุณนะคะมีพลังงานใดที่ทำให้ผู้คนเขาเกรงกลัวเกรงใจนะคะ มองว่าตัวคุณนะคะได้ไพ่ แปดดาบเนาะตัวคุณเป็นคนที่อาจจะเคยแบบเจออุปสรรคปัญหารอบด้านนะ ไม่สามารถกระดิกตัวไปไหนได้เนาะเออปัญหารุมเร้าคุณมากเลยนะปัญหารุมเร้าคุณมากเลย หรือว่าคุณอาจจะเคยเจอผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะเออเขามองว่าคุณเคยผ่าน เวลาที่แบบว่าทุกข์ทรมานแล้วก็เดือดร้อนมานะเออจนทำให้คุณน่ะก่อนหน้านี้อาจจะแบบปัญหามันไม่สามารถแบบดิ้นไปไหนได้เลย ยิ่งดิ้นยิ่งกระดิกตัวไปไหนแบบยิ่งแบบยิ่งแย่อะค่ะเออ แล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ผ่านจุดๆนั้นมาได้อะค่ะ มองว่าเขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ากลัวมากเลย เขามองว่าคุณน่ะผ่านในเรื่องราวตรงนั้นมาได้ไง เนาะเพราะว่าชีวิตคุณน่ะเจอศึกหนักรอบด้านเลย เจอปัญหารุมเร้ารอบด้านเลย บางคนอาจจะแบบ เจอปัญหาในชีวิต เนาะเจอทุกข์หนักเคราะห์หนักในชีวิตเนาะจึงไม่ทำถ้าเป็นเขาอะเขาก็มองว่าเขาแบบ โหเจอขนาดนี้นะแต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะเป็นคนที่มีสติมากเลยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีสติเป็นคนที่ เออ เขามองว่าตัวคุณอะเป็นคนที่สามารถที่จะเรียงลำดับจัดการปัญหาได้ทีละเรื่องทีละเรื่องได้เลยในขณะที่ผู้คนเขาคิดว่าถ้าเป็นเขาอะเขาคงแบบไม่สามารถ ดาบรอบขนาดเนี้ยปัญหารอบขนาดเนี้ยกระดิกยิ่งยิ่งกระดิกยิ่งเจ็บแต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีสติ เป็นคนที่มีความฉลาด เป็นคนที่แบบฮึดสู้อะ คุณมีพลังแบบงานที่ไม่เหมือนใครจนทำให้ผู้คนเขาคิดว่าอุ๊ยคนคนนี้เก่งมากเลยนะเออทำไมคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้นายคนนี้ ถึงเก่งได้ขนาดนี้ทำไมเป็นคนที่แบบ เขาเห็นคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่วางแผน เนาะเป็นคนคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะตั้งสติแล้วคุณก็จะวางแผนแล้วคุณก็จะแก้ไขปัญหาไปทีละดาบปัญหาไปทีละจุด นะอะไรที่แบบปัญหาที่มันมันมาตรงหน้าก่อนคุณก็จะแก้ จุดนั้นไปก่อนคุณจะค่อยๆแก้ปม นะคะคุณจะค่อยๆแก้ปมไปทีละปมอันไหนที่มันมีความแบบที่มันมีความเร่งรีบหรือเร่งด่วนอ่ะคุณก็จะทำตรงจุดนั้นก่อนซึ่งถ้าคนที่เขาเจอศึกหนักหรือเจอปัญหารอบด้านอ่ะเขาจะเป็นคนที่ไม่มีสติเลยแต่เขามองว่า บางคนอาจจะไม่ได้อายุเยอะค่ะแต่เขามองว่าเออทำไม คือในเรื่องอายุวุฒิภาวะมันไม่สามารถแบบ เออมันไม่สามารถแบบว่าดูคนได้เลยว่าเออบางคนอาจจะอายุน้อยแต่ว่าเออทำแต่คุณสามารถผ่านมันมาได้ได้ยังไงอะเขามองว่าคุณต้องแข็งแกร่งขนาดไหนคุณต้องเก่งขนาดไหนถึงพาตัวเองมาได้แล้วคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะคะ นะไม่ได้เป็นคนที่โยนปัญหาไปให้ผู้อื่นเนาะเออเป็นคนที่แบบ สามารถที่จะจัดการปัญหาด้วยตัวของตัวเองนะแล้วคุณก็เอาตรงนั้นละค่ะมาเป็นเกราะป้องกันมามาเป็นเชื้อพลังที่คุณแบบผ่านมาได้แล้วคุณก็แบบพอเขาก็มองว่าเออชีวิตคุณแบบ ถ้าแบบใครที่มีปัญหากับคุณนี่คือรู้สึกว่าแบบ คือคือคือแบบเอาคุณลงยากอะค่ะเพราะว่าในชีวิตของคุณนะคุณเจอเจออะไรมารอบด้านอะเออเจออะไรมารอบด้านแล้วคุณก็แบบรู้แล้วว่าเออคุณจะต้องเป็นจัดการปัญหายังไงเขากลัวในเรื่องคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดอะเออขนาดแบบปมคุณเยอะขนาดเนี้ยคุณยังสามารถเก่งพาตัวเองฮีใจตัวเองแล้วก็สามารถเติมพลังให้ตัวเองได้ออกมาจากจุดแย่ๆแล้วคุณเวลาคุณได้ออกมาจากจุดแย่ๆแล้วคุณก็ไม่ไม่ลืมที่จะ เอาความที่คุณแบบเคยมีปัญหาเอาเคยที่คุณแบบเคยผ่าน story เรื่องราวอะไรมามาเล่าให้ผู้คนแล้วก็มาให้ข้อคิดให้ผู้คนแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือผู้คนให้เขาพ้นจากความทุกข์ใจเศร้าใจเนาะคุณก็เลยแบบเป็นคนที่ยังแบบใจดีกับผู้คนรอบข้างเสมออะเออยังแบบเป็นสะพานบุญ แล้วก็ พอคุณเข้มแข็งแล้วคุณก็ไม่ไม่ลืมที่ที่ที่จะแบบช่วยเหลือผู้คนรอบข้างอะเออผู้อื่นที่เขาแบบได้เจอสถานการณ์หรือว่าได้เจอวิกฤตอย่างคุณน่ะเออเขามองว่าคุณแบบ มองว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจมากเลยนะเป็นคนที่แบบช่างฝันช่างคิดช่างฝันช่างใฝ่ฝันและเป็นคนที่ มีจินตนาการที่ที่แบบที่ผู้คนเขาแบบอาจจะคิดว่าเออตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เพ้อฝันหรือเปล่าหรือทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรือลมๆแล้งๆหรือเปล่าแต่เชื่อไหมการที่คุณเป็นคนที่มี passion ในตัวเองหรือเป็นคนที่แสวงหานั่นแหละค่ะเออมันทำให้คุณแบบ มีกำลังใจในตัวเองที่แบบว่าจะแบบพัฒนาศักยภาพที่แบบอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเขียนฝันไว้บนข้างฝาบ้านคุณว่าเออชีวิตฉัน ถ้าตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่อ่ะฉันก็สามารถไปต่อได้เรื่อยๆนึกภาพออกปะเออคุณจะเป็นคน story อย่างนั้นนะคะเออคุณคิดว่า ถ้าฉันยังมีลมหายใจอยู่ตราบใดที่คุณยังมีหายใจอยู่คุณก็ ยังสามารถที่จะไปต่อหรือว่าคุณก็ยัง เออมันมันยังไม่ได้แบบ stop หรือมันยังไม่ได้ shutdown ในชีวิตคุณอะชีวิตคุณยังสามารถเริ่มใหม่แล้วคุณก็เอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างทางที่คุณแบบเคยผ่านอะไรมามันทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมันทำให้คุณเป็นคนที่ฉลาดขึ้นมันทำให้คุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบขึ้นแล้วก็มองสถานการณ์รอบข้างสิ่งที่เข้ามาหาคุณอะออก ประมาณนี้ค่ะ เนาะแล้วเขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่กล้าหาญมากเลยนะคะได้แบบ Knight of Swords นะ Knight of Wands นะคะก็คือเป็น อัศวินถือดาบนะคะ เออ เวลาคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มองว่าคุณน่ะวิ่งเข้าสู้กับปัญหา <laughs> ซึ่งในขณะที่คนอื่นนะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนคุณน่ะ เออ คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งแล้วเป็นคนที่ใจนักเลงอะเฮ้ยสู้เว้ยเฮ้ยเป็นเลือดนักรบอะเออ <laughs> เออ เป็นคนที่มีแบบว่า เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอะไร ยิ่งแบบโชคชะตาแบบว่าเล่นตลกกับคุณ คุณก็ยิ่งสู้อะไรประมาณเนี้ย เออ <laughs> เออ ประมาณเนี้ย เออ ผู้คนเขามีความกลัว กลัวคุณมากเลยนะ เพราะคุณเป็นคนที่เด็ดขาด เวลาคุณมีปัญหาอะไรกับใคร หรือว่าเวลาคุณแบบทำอะไรแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดุ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่จริงจังมากจนทำให้แบบผู้คนแบบว่า มีความกลัวเนาะ คุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็คือทำรวดเร็วเลย เวลามีปัญหาอะไรก็คือเด็ดขาด แล้วก็จัดการ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รุนแรง เป็นคนที่หัวรุนแรง เป็นคนที่แบบ ถ้าสมมติถ้าแบบ ถ้าคุณไม่ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะเป็นคนที่แบบไม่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 ได้กลัวนะ เออ ไม่ได้กลัวว่าใครจะต้องรักฉัน หรือว่าไม่กลัวที่จะพูดในเรื่องสิ่งที่ถูกถูกที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ คุณกล้าที่จะพูด คุณกล้าที่จะไฟ คุณกล้าที่จะถาม คุณกล้าที่จะทำให้คนคนเกลียดคุณน่ะ คุณกล้าที่จะจะโดนคุณคนเกลียดคุณ คนคุณกล้าที่จะโดนคนที่เขาบูลลี่คุณดูถูกคุณ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะบูลลี่คุณ หรือว่าคุณเขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เพ้อฝัน หรือว่าทำอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวบอเขา หรือว่าเป็นคนที่แบบ อาจจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่าชีวิตคุณน่ะก็เคยแบบเคยเคยผ่านแบบความที่คือดาวมา แล้วคุณแบบว่าคุณคุณก็แบบวูบขึ้นมาได้อีกอ่ะ คุณก็มีแบบแรงบันดาลใจของคุณที่คุณแบบอยากจะจะแรงบันดาลใจสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ นะ สร้างฝันขึ้นมาใหม่อ่ะ เออ เออ ยังแบบว่าเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีความความร้ายกาจกว่าที่เขาคิดนะ เออ คุณเป็นคนที่มีความร้ายกาจอย่างที่เขาคิด เพราะเขาเขาคิดว่า คุณเป็นคนที่ร้ายนะ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะจัดการสิ่งปัญหาที่อุปสรรคตรงหน้า ถ้าคือมันไม่สำเร็จคุณก็จะไม่หยุดเนาะ เออ สิ่งนี้แหละค่ะที่เขาแบบยอมรับคุณนะคะ ยอมรับคุณว่าคุณเป็นคนที่กล้าบ้าบิ่น กล้าลุยนะ ไม่ยอมแพ้นะ สิ่งนี้แหละที่เขากลัว กลัวคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เฉลียวฉลาด ทันคน แล้วก็ไม่กลัว ต่ออุปสรรคอะไรนะ <laughs>